ตอนนี้คุณหาเงินหรือคุณหาข้ออ้างครับ หาข้ออ้างคืออะไรครับ ตอนนี้เนี่ยไม่น่าสะดวกลูกค้าคงไม่ออกมาพบหรอกช่วงนี้คงไม่พร้อมตรงนี้การเงินไม่พร้อมฉันอาจจะเด็กไปฉันแก่ไปตอนช่วงนี้ฟ้าฝนไม่เป็นใจออกไปเดี๋ยวฝนตกนะ ช่วงนี้ยังไม่พร้อมเดี๋ยวรอสัก5 ปีรอผ่อนรถหมดก่อนรอส่งลูกเรียนก่อนเดี๋ยวค่อยเริ่มต้นแล้วกันรอให้ลูกเรียนจบก่อนรอให้ผ่อนบ้านหมดก่อนแล้วค่อยเริ่มแล้วกันพวกนี้คือพวกหาข้ออ้างครับ แต่พวกหาเงินเขาจะไม่สนใจพวกนี้เขาจะไม่สนใจพวกหาข้ออ้างครับเพราะคนหาเงินจะไม่หาข้ออ้างคนหาข้ออ้างจะไม่หาเงินคุณทำได้แค่อย่างใดอย่างหนึ่งแล้วคุณลองนึกภาพดูนะถ้านับตั้งวันนี้นี่ปี64นับไป5ปีคือปี69คนหนึ่งตัดสินใจแล้วว่าฉันจะหาเงินโดยไม่หาข้ออ้างอีกคนหนึ่งตัดสินใจว่าฉันจะหาข้ออ้างโดยฉันจะไม่หาเงินถามว่า5ปีต่อจากนี้ครับนาย A กับนาย B คุณคิดว่าใครจะรวยกว่ากันนะคนหนึ่งหาเงินตลอดไม่สนใจข้ออ้างอีกคนหนึ่งคือหาข้ออ้างตลอดไม่สนใจหาเงิน แน่นอนครับคนที่จะรวยมากกว่าคือคนที่หาเงินมาตลอดโดยที่ไม่สนใจข้ออ้างครับ คุณครับมนุษย์ข้ออ้างมันมีเยอะมากใน สังคมรอบข้างคุณครับคุณลองไปดูเพื่อนคุณสิครับคุณลองไปดูคนในแวดวงการขายคุณลองไปดูคนที่อยู่ในธุรกิจแวดวงเดียวกับคุณนะครับ ลองไปฟังเขาลองเอาหูไปฟังเขาแล้วคุณจะขำมากเลยว่าเป็นมนุษย์ที่เต็มไปด้วยข้ออ้างครับเป็นมนุษย์ที่เต็มไปด้วยข้อแก้ตัวครับถ้าวันนี้ร้านเขาขายไม่ดีนะฮะเขาจะมีเหตุผลสารพัดที่โทษทุกอย่างว่าเขาขายไม่ดียกเว้นโทษว่าตัวเขาเองทำอาหารไม่อร่อย ถ้าวันนี้เขาปิดการขายไม่ได้เขาจะโทษทุกสรรพสิ่งในโลกนะครับโทษบนโลกไม่ได้โทษนอกโลกอีกนะครับโทษดวงชะตาโทษฟ้าโทษดินโทษพระอาทิตย์โทษพระจันทร์ฮะโทษการโคจรของระบบสุริยะจักรวาลนะครับโทษทุกอย่างนะเขาไม่เคยโทษว่าเขาไม่เคยเรียนรู้วิธีการปิดการขายนี่คือพวกมนุษย์ข้ออ้างครับ แต่มนุษย์หาเงินไม่ใช่อย่างนี้มนุษย์หาเงินคือเมื่อไหร่ก็ตามปุ๊บเขาปิดไม่ได้ไม่เป็นไรครับ ไม่ใช่เหตุผลอื่นฉันอาจจะเก่งไม่พอฉันเรียนรู้เพิ่มเติมฉันอาจจะทำตรงนี้ยังไม่ได้เรียนรู้เพิ่มเติมอาจจะวิเคราะห์ลูกค้าไม่ดีเรียนรู้เพิ่มเติมบทปิดการขายฉันยังไม่แม่นฉันเรียนรู้เพิ่มเติมครับฉัน พูดมากไปไม่ฟังลูกค้าฉันฝึกใหม่รอบหน้า นี่คือมนุษย์หาเงินนะ ดังนั้นครับวันนี้ผมอยากให้คุณตัดสินใจไปเลยว่า คุณจะเป็นมนุษย์หาเงิน หรือคุณจะเป็นมนุษย์หาข้ออ้างครับ ความรวยสองแบบนี้แตกต่างกันครับ ตัดสินใจและชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปครับถ้าคุณสนใจสาระความรู้แบบนี้ครับเรามีบทปิดการขายเรามี บทเรียนฟรีสอนการปิดการขายครับอยู่ใน YouTube Channel Coach Bank Supakit มีเยอะมากมีเป็นพันๆคุณสามารถเข้าไปเรียนได้เลยนะครับแล้วก็ในทุกวันเวลา 7:30 น.จะมีคลิปความรู้แบบนี้ครับส่งตรงถึงคุณทุกวันผ่านหน้าเพจรู้รอบตอบโจทย์ธุรกิจครับซึ่งคุณสามารถไปติดตามดูได้นะครับหรือคุณต้องการให้เจ้าที่ผมเนี่ยส่ง Line แอดไปเตือนคุณทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ คุณสามารถติดตามที่ Line @banksupakit ครับทุกครั้งมีคลิปใหม่เนี่ยจะมีเจ้าที่ผมเนี่ยส่ง Line ไปเตือนคุณและคุณจะไม่พลาดทุกบทเรียนใหม่ๆครับ